ครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาคุณพ่อสุนทร โอ้ย ขี่รถเมือบ้าน เป็นพี่เป็นน้องครับที่เสียชีวิตไปแล้ว เพิ่นว่าอย่าลืมรถเด้อ เพิ่นว่า ไผสิลืมเนาะ พ่อสุนทรเห็นทะเบียนรถ 70 เพิ่นก็ว่ารถทันทีแล้วว่าซั่น เหลือ 60 พ่อเทืองว่า 69 ก็บ่เอานำเด้ ว่า 60 นี่แหละว่าซั่น 70 60 คันแม่นกลับกันกะ 06 เข้าตรงๆ จังๆ เลยเนาะครับผมเนาะ งวดนี้คือกันครับผม ฝันดีอีกแล้ว กำกบเต็มกำมือครับผม พ่อสุนทรก็เลยแปลให้เป็นเลขสองโต สามโต แต่ว่าเรื่องราวสิเป็นจังได ตัวเลขสิเป็นตัวใด เดี๋ยวพ่อเทืองให้พี่ให้น้องไปฟังจากปากคุณพ่อสุนทรพร้อมๆ กันเนาะครับผมเนาะ คนฝันแม่นก็ต้องฝันแม่นคือเก่าครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมพร้อมๆ กันครับ แต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับพ่อสุนทร สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย เสียงก็ยังแหบคือเก่าเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าก็ต้องมาติดตามให้พี่น้องคือเก่า เพราะว่าพ่อเราเป็นคนฝันแม่น แปลได้ให้ตรงเป๊ะๆ เห็นบ่งวดที่ผ่านมาครับผม ฝันว่าทะเบียนรถเพิ่นว่า 70 อย่าลืมรถเด้อว่าซั่น พ่อเทืองก็ว่ารถก็ 69 แล้วเนาะ 70 เนาะ พ่อสุนทรว่าบ่แม่นว่าซั่น 60 ว่าซั่น โอ้ เข้าเป๊ะเลยครับผม อ่ะ งวดนี้พ่อฝันว่าจังได๋พ่องวดนี้
งวดนี้บ่
ครับ
งวดนี้นี่ฝันว่าขี่รถคันนั้นละเมือบ้าน ไปนา ไปนาก็ไปพ้ออันนั้น ไปบ่ฮอดนาซ้ำ
ไปบ่ฮอดนา
ไปพ้อกบก่อน
มาแนมเบิ่งพี้พ่อ แนมเบิ่งพี้ พี้ FC เพิ่นแนมเบิ่งอยู่พี้ แม่น นี่ตา FC ครับ
กบมันฮ้องบาดนี้ อ๋อ ก็เลยจอดรถลงเบิ่ง
อ๋อ
ลงไปเบิ่ง ห้วย ไปฮอดมันนอน อันนอนขวมอยู่ กบตัวนั้น
กบนั่น
เออ นอนขวมมึง มันนี่ไปจับพลิกขึ้นนะ เอามือไปจับแอวมัน
ครับ
โยกคือว่ามันก็โยกมือจังซี่ แกแด่
โอ้
นี่
ยกขึ้นแท้ๆ เลย
เออ มันยกขึ้น ขามันก็เหยียดนิ่งๆ อยู่ ขากบมันกับขาหน้ามัน
ครับ ครับ
มีแต่ขาหน้ามัน มีหาบ่
บ่แล้ว ขาหน้าก็สองขาตัวเนาะ
บ่ นิ้วตีนมันแหม
โอ้ นิ้วว่า บ้ากบมันบ่มีพอห้านิ้วได้ มีอยู่
นั่นเด้ว่า เออ
แต่พ่อเห็นห้านิ้วบ่
มันบ่ฮู้คือกันบาดนี้แต่ว่ามันยกให้เบิ่งจังซี่สองขานี่
โอ้ อ๋อ
จับขึ้นมาเขาแบท้องมันยังใหม่ๆ สดๆ เลยกบนั่น ตับไตไส้พุงก็ยังเหมิด หงายท้องมันก็เบิ่ง ห้วย เขาคั่วไปใหม่ตัวกบเนี่ย บักใหญ่เลยนะกบ เอามือจับแอวมัน
ครับ
โอ้ย มันนี่ก็จับกบแล้วก็ย่างไป ไปพ้ออึ่งบาดนี้
เอา
อึ่งบักแดงนั่น
อึ่งบักแดง
เออ อึ่งบักแดงนั่น อึ่งตัวน้อยๆ นั่น
ครับ
มันนั่งเจ้าคอจะแค่แซวอยู่อึ่งนั่น
แถวสระ
เออ บัดนี้เอากระสอบมา มันก็เฮ็ดปากใส่ มันก็เต้นใส่
ห่วย
อึ่งน้อยนั่น
เป็นตาหน่ายแท้น้อ
มันเต้นเข้า เต้นเข้า
โอ้ มันเต้นเข้าเองเลย
เออ เต้นกระสอบนั่น
โอ้
มันเต้นบ่ทันใจก็มือที่กวาด
โอ้ หลายปานนั้นบ่พ่อ
กวาดได้สอบ ครึ่งสอบแล้ว
โอ้
อึ่งนั่น
ครึ่งสอบมันเป็นธรรมดาเด้ครับผม
ว่านี่สิแปลว่าจั่งใดว่านี่เนี่ยว่า
กบ
กบเก้าแล้ว 59 ดิ
59 บ่พ่อ
59
มือมันมี 4 นิ้วเด้
นั่นติ สิว่า สิแปลแบบใด
59 49 จังซี่บ่พ่อ 59 49 จังซี่บ่
มักอันนี้แหละ
มักพ่อมัก พ่อมักตัวใด
มัก 59 แล้ว
โอ้ พ่อมัก
59 95 นี่ล่ะ
เอาครับผม
เออ
กบกับน้ำเก้าแม่นอยู่ครับผม ต้องเอาตามพ่อสุนทรแปลครับผม บ่แปลให้เพิ่นดอก คันแปลให้เพิ่นมันบ่นี่
ก็แปลสิบ่อันนี้บ่ได้แล้ว มันหมู่แปลเพิ่นต้องถาม
ในอึ่งบักแดงกันเด้สิบ่ตีใส่บ่
นั่นติ จักสิแปลจังไหนจังว่า
อึ่งบักแดงเครื่องกระสอบ
อึ่งเต้นกระสอบเองเลย
อึ่งกับเก้า กบกับเก้า
แม่นบ่แม่น้อย
แม่น กบกับเก้า อึ่งกับเก้า
อึ่งกับเก้า กบ
นี่แหละ กับเก้า แปลว่าเป็น
มือจับ มือ
เออ
จับก็คือเจ็ด
แสดงว่าสั่นเป็น 759 จังซี่บ่แม่
เออ
แม่น 759
เออ เพิ่นเอา
แม่นบ่
เพิ่นว่าเบิ่ง
แม่บ่ว่าแล้วว่า
ถุงปุ๋ยก็ศูนย์
ยายก็ว่า
เอ้า จักแล้วบ่ฮู้
790 นะ
บริหารแปลว่าเป็น
แปลนะ ให้แปลกันนะ
มันบ่คืองวดบ่หันเด้ งวดหัน
790
แม่น ว่ากบก็ตาย
คนเมืองง่าย
โอ้ กบนี่มันตายเลยบ่พ่อ
ตายแล้ว กบตาย
ตาย มันก็ไปเห็นน้าสาวเพิ่น น้าสาวเพิ่นก็ตายแล้ว
กบตายแล้ว
โอ้ น้าสาวก็ตาย
เออ
น้าสาวนั่นก็เสียชีวิตไปแล้ว
เออ น้าสาวก็ตายแล้ว
ตื่นมามันฝันไปเว้าให้ป้าฟังเลยนะ เพิ่นบอกจำซอยแน่ซั่นนะ
ครับ
มันสิจำบ่ค่อยได้คือกัน
เนี่ย พ่อสุนทรนี่มัก 59 ซั่น ต้องเอาตามพ่อสุนทรเด้ พ่อสุนทร สุนทรน่ะมัก
นั่นแหละ ก็ว่ามัก 59 แล้วจับมัน
จับกะเจ็ด
เออ มือห้านะ อันมือห้า
กบกะเก้า
เอามือห้าจับกบนั่น
มือ 5 นิ้ว
เออ มือ 5 นิ้วจับกบ กำเต็มกำเลยนี่
นี่เป็น 759 สิบ่พ่อ สามตัว
นั่นแหละว่าผมก็บ่แปลคือกันเด้อบาดนี้เด้อ
เนาะ แต่ว่าพ่อสุนทรน่ะมัก 59
เออ ถือคืองวดบ่หันของมันแปลง่ายแล้ว
ตัวนี้ก็ถือว่าง่ายอยู่ได้จับเนาะ จับก็เจ็ด
จับก็เจ็ด
มือก็ 5 นิ้ว
ใส่เข้าไปที่สามตัว เอาตัวไหนเอาเจ็ดบอกเอาหยัง
ก็เก้า
ก็สิ 759 แล้วซั่น คันพ่อสุนทรมัก 59 เนาะ
ค่ะ
เอาเขียนไอ้เจ็ดใส่ทางหน้าให้แน่ ถ้าท่านไหนบ่มักก็ตัดออกเอาเองเด้อครับผมเด้อ
กระสอบ
ตัดออกเอาเองเด้อ
ตัดออกเอง
อึ่งก็ตีเป็นเก้า
แม่น เพราะว่าอึ่ง
นั่นล่ะ
กบกับเก้าอยู่แล้วครับ กบกับเก้า แต่มือ 5 นิ้ว พ่อสุนทรว่าจับกบ เอาลองพิจารณาเองครับผม
โอ้ยกำ เต็มกำหมดแล้ว
กำเต็มกำ
เออ
กำเต็มกำ
เออ
กำนี่ก็ศูนย์
เต็มจังหวะ
กำกับเก้า
จะกี่แปลจะไหนดีว่ามัน
อ่ะเอาตามคุณพ่อสุนทรแปลนี่ละ
งงเออ เออเอาตัวนี้ละ
ถ้าสามตัวนี่พ่อสุนทรมาเอาเจ็ดนี่ละใส่ว่าสั่นถ้าท่านไหนบ่มักสามตัวก็ตัดเอาแต่หาเก้าตัวเดียวก็บ่ว่ากันครับผม แต่ว่าระวังนะครับผม เลขเก้านี่สำคัญเด้
เด็กสำคัญครับสำคัญ
ครับคันหันหัวลงนี่เป็นเลขหกทันที
ครับ
คันหันหัวลงเป็นเลขหกทันที59 56นำเด้อครับผมถ้าท่านได้ชื่นชอบเลข59เนาะสามตัวกะ759 756จังสี่ครับผมบ่แน่เด้งวดก่อนออกสองตัวงวดนี้อาจจะได้สามตัวตรงๆก็ได้เด้
งวดนี้อาจจะได้สาม
เพราะงวดก่อนคุณพ่อสุนทรบ่แปลให้สามตัวเด้ แปลให้แต่70กับ60เท่านั้น
ครับ
งวดนี้พ่อสุนทรว่าคันสามตัวเอาเจ็ดใส่มึงตี้ว่าซั่นอ้าวพ่อเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
อ่ะไปมากล้องแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับผม ความฝันบ่ค่อยดูเดือดดอกครับผมแต่ว่าแปลออกมาตรงเป๊ะ แล้วแต่ FC จะชื่นชอบครับผมสิมักแบบว่าเป็นความฝันดุเดือดก็ต้องทาแม่ไป ครับผมความฝันดุเดือดได้กับเขาแต่ว่าคุณพ่อสุนทรนี่ความฝันบ่ดุเดือด แต่ว่าแปลได้แทบทุกครั้งครับผมงวดที่ผ่านมาคือกัน อย่าลืมรถเด้อเพิ่นว่า ขี่รถไปแล้ว พี่น้องว่าอย่าลืมรถเด้อว่าสั่นก็เลยเพิ่นเลยลดลง60ปั๊บเลยจาก70กลับกันก็เป็น06ตรงเป๊ะเนาะครับผมเนาะงวดนี้ครับผม คุณพ่อสุนทรฝันว่าได้สิเมื่อบ้านแม่นบ่พ่อ
ครับ
สิเมื่อบ้านไปเห็นกบนอนหงายอยู่ จับขึ้นมาผัดกบนั่นถือผ้าทองแล้ว แต่ว่าหันเครื่องในตับไตใส่พุงยังคือเก่าเฮ็ดมือไผแว่ขึ้น <coughs> พ่อสุนทรก็เลยว่าตีให้เลย59ว่าสั่นจังได๋ก็59ถ้าไผมัก3ตัวเอา7ใส่เป็น759ครับผมพอเที่ยงว่า6กับ9ตัวเดียวกันคันซื้อ759หรือว่า59ก็ให้กลับหัวลงเป็น756หรือว่า56นำในเด้อครับผมท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงจะย้ำให้อยู่เสมอครับผมอ้าว3ตัวนี่แหละครับผม759เข้าตรงๆครับผมให้มีเงินมีคำสุขทุกคนล่ะครับผมเนาะอ่ะคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าให้ทุกท่านโชคดีโชค ดีร่ำรวยเงินทองกันทุกๆคนครับผม แต่ว่าก่อนจากกันไปพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าครับผม ของซอยค้าซอยขาย ผู้ใดสังเกตตัวเองว่าเออขายของบ่ค่อยดีลองบูซ่าไปใส่เบิ่งครับผม ได้ไปแล้วขายของดีดีครับผมเนาะโชคลาภก็มีท่านใดอยากได้เอาไปซอยค้าซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับผม ขอบคุณครับพ่อสุนทรขอบคุณครับ
ครับ
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตที่ไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมาไปได้งาช้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณอยู่ในโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนนั้น <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจังซี่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สอง ปู่รอด นะ วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมทินโน นั่นเป็นผู้ปลุกเสกผู้ที่สอง
ครับ
สาม ปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมี ยุคจริงสว่างคือกัน บรรทัดที่ดูครับ
ครับ
นี่ ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์ รัตนบล คือปู่รอด ทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาดนี้
ครับ
เพิ่นมาจากไสไสบาดเด้อ ญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไส ปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไผ ของพ่อใหญ่ขี้หอม คือราชครูปูนสำเร็จ นั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา